อเพิ่นมักสเปคเพิ่นมักคนนั้นกามบึกบึกๆ
อยากบึกบึก
เอามาอยู่นี่นะมันเด็ดมันเหลื่อมเพราะ
มันเหลื่อมตา
โอ้ยแม่ขอจับในได้อบัดเดียวนี่เด้อเฮาจับแขนซื่อๆ
จับมาเดียวอีกจะเป็นงามกว่าจับมาเดียวอีก
อ้าว คาดองคือสิบ่ตกติ
เอามาพี่นะโอ้ยเอื้อยโอ้
อ่า
ยแม่คออนุญาตเด้อ
เออแม่ว่าพี่แกจะเขาเฟ่
เอื้อยจังหมักเนี่ยต้องให้น้องเฮ็ดเฮ็ดโต้ในได้นี่เฮ็ดบ่ถูกเลย
บ่ต้องเฮ็ดหยังคันเอื่อยสิมากคันบ่ต้องเฮ็ดหยังนั่งอยู่เฉยๆจังได๋ก็แพงคือเก่าหั่นแหละ
คือบ่ฮาเนี่ยวะอ่ะเสือเสร็จไหม
นี่
มีแต่
ตัวกับจับ
แม่
ว่า
แทนคือกัน
ลูกจีบบ่ติดบ่นี่ฮะสิเฮ็ดอะไรนี่ฮะ
แม่เมื่อเองเด้อแม่เด้อ
ตายกูเสียกูไปทิมไปใช่เนาะ
อย่า
แม่เมื่อเองซะ
อย่าเด้อบักเอาก้อยเฮ็ดแท้เด้อ
เดี๋ยวสิขอจับมือใส่แหวนนิ้ว
สบายดีเพิ่งอากอยสบายดีสบายดีเพิ่งอากอยนะทุกคนมื้อนี้เฮาอยู่ที่ตาดฟ้านนะทุกคน นัดผู้สาวมาเด้ มานำกันคำซีแล้วก็แล้วก็แม่เนาะแล้วก็น้ำแนมแล้วก็เอื้อยตาดำเนาะอื้อวันนี้เนาะทุกคนพาเอื้อยตาดำมาเล่นเฮาสิเป็นแฟนกับเอื้อยตาดำหนึ่งวันเนาะแต่เฮาบ่บอกเราเฮาสิถามว่าเรามักสเปคแบบใดเนาะเฮาสิล่มเราลองงามได้เนาะเอื้อยตาดำเนาะตอนนี้เฮายังอยู่ที่ตาดฟ้านเนาะเราอยู่พุ่นเนาะเฮาสิย่างไปเนาะเฮาสิถามว่าสเปคเราเฮามักคนใดเฮาก็สิเฮ็ดแบบเอาใจหั้นนะเออแบบเป็นแฟนกันน่ะเด้สิไปถามเราเราสิเคินบ่อายุเรา31ปีเนาะ มานี่นี่บรรยากาศเด้อ นี่ นี่ทุกคน อันนี้อยู่ตาดตาดฟาน นี่นี่ทุกคน มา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 หลุดน้ำกัน พี่อยู่พี่อยู่พี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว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 นี่เนาะมาเด้เพิ่นสิว่าในได้เด้โอ้มีหานอีกเด้ทุดเที่ยวเนาะ
คิดว่าสิบ่ตบมุกไปซะดอก
โตกวางเลย
เอาส่องได้นี่ฮัน
เอาแล้วถ้าเอาโกยจะมาใช้มื้อนี้
เอโกย
สบายดี
จะมาได้ใช่อีกแหละสบายดี
มาตะเคียนงัวนี่นะนี่นะแบะไล่กินเขาวอีกแหละเออ
บ่ แบะอีหลาจะไปกินอันข้าวพ่อใหญ่อูมามิแม่นบ่หั่น
โอ้พ่อใหญ่เป็นนัวนะ
พ่อใหญ่เป็นนัวบ่
คอยบอกไอ้นะโอ้คอยลาไว้บักยาวๆนะ
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
เสือกมาถึงได้จังใด
ข่อยว่าแล้วนะเจ้าเพราะว่าตกพูดรถแบะอีหลาเจ้าหั่น
คอยบ่อยากตกพูดปานใดแบะไล่คอยก็จักเลี้ยงจะได้ลูกมัน
ซอยจุแล้วนะ
เอาไอ้ดี
สามช่องนี่เลือกเบิ่งเลยพี่น้อง
สองสามสองเจ็ดสองเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ตาน้องนมแนมเฮาบ่อยากอยู่ไก่ย้อนยังขาวโพด
คนงามพี่จะได้ได้เนาะพี่จะได้ได้เนาะ
เดี๋ยวเฮาไปอยู่ ไปจีบเบื่อตาดำดีกว่า
ไปไป คุณดาไปไปไป
แม่สบายดี
อ่าสบายดีสบายดีเด้
เออ อันนี้สาวจีนจ้า
อ เจมมาแล้วจ้า
เปิดตาดำ
สบายดีจ้า
เบอร์เบิ้งน้องทามก่อน
ถามอันเดอร์
ก็คือ อัน
ถามอันเดอร์
สเปคเจ้าจะมักคนไปได้
สูง
สูงสูง
กล้าม บึบบึบ
แบบใดแบบใด
กล้ามแบบบึบบึบ
กล้ามแบบบึบๆมาเป็นนามาพี่มาจีบผู้สาวนี่อันนี้โรแลนนี่เนาะมักไปได้
บึบ อ่าสูงมาก่อนเลย
สูงมาก่อน
สูงมาก่อน
สูงเออเออได้แล้วนี่เนาะทุกคน เออ
กล้ามเป็นบึดบึด
กล้ามเป็นบึกบึกๆเอาแล้วกูสิบอกได้เข้าฟิตเนสบ่สิมากคนเพิ่นเอาว่ามากกล้ามบึกบึก
อืม
เดี๋ยวกู้นี่นะ
ๆโอ้ยบ่ได้เจ้าบ่ได้บ่ผ่านเดี๋ยวเบิ่งโกก้นกูคิดว่าก้นนกโคโดกเออ
เอาแบบบึก เอื่อยมากแบบใหญ่ยาวโลด
มักแบบนี้เนาะ ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว
อีหยังใหญ่ยาวอะหุ่น
หุ่น
หุ่นเออ
อย่าคืดโลกเด้อ
เออบ่ขึ้นเลิกทุกคน
ยคืดตื่นตื่น
คือตื่นตื่นพวกนั้นเนาะ
เบิดและบ่เนี่ย
สีผิวสีผิวเป็นอย่างไร
ผิวบ่
อืม
ขาวก็ได้ดำก็ดี
ขาวก็ได้ดำก็ดีเออ
แท่นก็โอเค
โอ้
ได้หมด
ทุกคนเขาต้องสิเห็นอะไรนี่เนาะเขาต้องจีบไปได้จากสิติดเนาะเจ้าเคยมาจากเทืออะไรนี่ฮะ
มา นับขังบ่ได้
นับข้างบ่ได้ทุกคน
นับไม่ถ้วนอาทิตย์เอ๋ย
เออเพิ่นมักสเปคเพิ่นมักคนนั้นกามบึกบึกๆ
อยากบึกบึก
ทำไมอยู่นี่นะมันแดดมันเหลื่อมเพราะ
มันเหลื่อมตาได้หันไหนได้
ให้มันเหลื่อมขึ้นหนาโลดนะ
เขาเขามาพี่ เขามาพี่นะโอ้ยเอ๋ยโอ้ยแม่คออนุญาตด้วย
อ่า
เอออีแม่ว่าพี่แกจะสิเขาเฟ่
เออพี่พี่
อ่ะเสือเสร็จไหม
นี่
ลงทุนขนาดนี้คุณบอก
นั่งนั่งเอื้อนั่ง
เอ้ ย
สินั่งหรือบ่นั่งนี่เนาะ
อ้าวนางนางนาง
เออ แม่อย่าพูดอย่าหัวแม่หัวเนาะเออ สิบ่ได้ไปกินข้าวแล้วบัดนี้
อีแมงหิวเขาวเราแห้งอารมณ์เสียได้เลย
เออ มีคนในใจแล้วบ่เดี๋ยวนี้ตอนนี้ฮะ
no no no
อยู่ในเซตนะมีจักคนเลย
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
อีหลีบ่
อีหลี
เออเพิ่นสถานะเพิ่นเป็นจังไดซิงเกิลบ่
มึงจะบอกภาษาอังกฤษหน่อย
มัน มันสิบ่ซิงเกอร์แล้ว มันสิซิงเกิลแล้ว
อัน ซิงเกิล
ซิงเกิลแล้ว
ซิงเกิล
ซิงเกิลโลโลโลเว้าเว้าหันหลีนเบิ่ง
ซิงเกิล
โอ้ย อย่าอย่าสิเฮ็ดให้เป็นแนวนั้นนะ
เกิดแต่นำโสดมาจากปีเลยบ่อย่า
โอ้
อย่าว่าได้เมื่อวานนับจนเมื่อยเมื่อวานจากปีเลย
ถ่ายเบิง
มีแฟนคนแรกอายุเท่าไหร่
แฟนคนแรกวะ
อืม
น่าจะประมาณอายุสิบสามปี
ป่า
อื ม
เอื่อย
อีแม่ก็หาสิฮู้ได้นี่บ่
เอื่อยเขี้ยวแต่น้อย เอาแต่เข้านักเรียนเด้เฮาก็
เอ
เจ้าคือ
อ
อาจจะมี
เป็นคนนะนี่บอสิบสามปีมีแฟนแหละ
อ้าวคนเฮามัน
บอ
ไอ้เก่ง
ก็ต้องมีความรู้
แบบใด
คนเฮามันมีความรู้
ความกระกระตือรือร้นนี่ยังบ่อยากมีเออความรู้สึก
ความรู้สึกไว้เขาเอิ้นคนสลาดมีความรู้สึกไว้
คนสลาดเออ มีแฟน คนที่หนึ่งบ่ฮะ
อืม คนที่หนึ่ง
คนที่สองได้ค่ะ
คันคันสิเอาง่ายๆก็กละ
คบกันจากปี
บ่ต่อให้กูเลยเนาะ
คบกันจากปี
คนที่สองบ่คนที่สองนี่แม่นบ่ได้คบ
ไม่ได้คบ
คนที่สามก็บ่ได้คบ
ไปนำเลย
ไม่ได้คบ
ไปนำเลย
แบบน้องนี่บึ้มพ่อวันนี้ สิ
ตันหนาย
บึมพ่อบึมพ่อ
เนาะ เออมันนี้มาเที่ยวตาดฟ้านเนาะ
อืม มามาอ่ะ
อืม อืมเอาเอาเนี่ยทุกคนมาเที่ยวตาดตาดฟ้านเนาะเออ
นี่แหละบรรยากาศเนาะเห็นแต่ในโทรทัศน์ไอ้สมจิตจงโจเฮามาถ่ายมาเลย
เห็ดนะได้นี่เอื่อยจังหมักเนี่ยต้องให้น้องเห็ดนะเห็ดโต้เนี่ยได้นี่เห็ดบ่ถึกเลย
บ่ต้องเฮ็ดหยังคันเอื่อยสิมาคันบ่ต้องเฮ็ดหยังนั่งอยู่เฉยๆเอื่อยก็มา
คันเขาซีมักนะเห็นบ่คันเขาซีมักนะยืนเฉยๆเขาก็มัก
เอออยู่เฉยๆ
ขนาด iPhone 12บ่มีปลั๊กเขาก็ยังซื้อ
อ่า
เอาเอาเอา นั่งอยู่ซื่อๆ
จังได๋ก็แพงคือเก่าหั่นแหละ
คือบ่ฮาเนี่ยวะ
ห้าบ่เกิดตาดำงามแล้วเนาะ
ต้อง เออก็งามแล้วเนาะบ่
อืม ยิ้มเบิ้งฮะนี่
ผู้
ขอยอยากซอยแขวมาแง่พอจักบาทนี่ พี่แม่กูปล่อยซอยคักๆเบิ้งเบิ้งยิ้มเบิ้ง
พอแล้ว
เบิ้งยิ้มเบิ้งก่อนยิ้มไปเบิ้ง
จังหน่อยจะสิไปเผลอไปฟัน
เออกับฟันเลยเนาะ
ฟันลมๆแรงๆอีก
แต่เจ้ายังมีแฟนตอนอายุสิบสามปีไอ้สิบ่เนี่ยเนาะ
ใจว่ามีอยู่ตอนที่สามปี
สิเฮ็ดได้นี่นะจังสิถูกสเปคเนี่ยจะมักคนแบบได้เอาใจบ่แบบนี้นะเนาะ
อืม
บ่มักคนเอาใจ
มักซ้ายเปเป็นมันเป
มีแต่เปย์เอื่อยอย่างเดียว เอื่อยอยากได้นั่นอยากได้นี่หามาให้เอื่อย
ไปกินข้าวอยากกินข้าวแล้วโอ้ย
อืม
เลิกกันซะกูเฮ้ย
มาคนเป้ทุกคนสิเฮ็ดได้ได้มันนี่ห่าน
มากคนเปย์มากซ้ายเปย์
เอาแล้วเฮาพัดมีแต่สายอู่นะ
เอาป้าเป็นถ่าย
บ่
อืม ตอนนี้ตอนนี้เป้บ่ได้แล้วมันแหวบแล้วทงก่อนแหวบแห้งช่วงนี้
สิเว้าจังซั่นติว่า
กรอบคือใบตองเดือนห้า
บ่เป็นได้เฮ้ย
อืมหากกันที่ใจบ่ได้บ่
กินได้บ่ล่ะใจหัน
เออ นี่แหละ รักกินไม่ได้ กินบ่ได้อีหลีทุกคนนี่
อืมกินบ่ได้
โอ
สิ้ สิกินแต่ใจกันหั่นบ่บ่กินข้าวติ
เออแม่นเนาะแม่นความใดต้องความหักต้องไปด้วยเงินแน
บ่กินน้ำติ แม่
เออ
นมันจึงเดินได้
เดินได้เนาะกองทัพก็ต้องเดินด้วย
อืม
ด้วยท้องเนาะ
แม่น
แม่นบ่เข้ากันอยู่
ด้วยขาด้วยขา
เจ้าหิวนี่
เออหิว
จะบ่มีเงินน่ะจะสิเฮ็ดจั่งใด
คอ
สิอยากอีหยังมีอยู่หมวก
อืม
ไปนางนำกันเฮา
โอ
มีพริก้กินพริก
ย
มีเกลือกินเกลือ
อย่าแหละสันเฮาเลิกกันซะ
อย่าพายังบ่ได้ครบโอ้ยเจ็บแขนเด้เมื่อยเลยเนาะโอ้
โอ้ยหนวดให้แฟนหนวดให้แฟน
ปักจะมังนาวแตก
อืมเป็นแฟนกันบ่มื้อนี้นะ
เป็นแฟนกันหนึ่งวัน
แฟน
โอเค
โอเค
อยากกินหยังก็สั่งนำดอ
โอ้ยาน
มื้อนี้เต็มที่แม่นบ่
เอาเป็นแฟนกันหนึ่งวัน
อย่าพาเอ้ยเว้ย
เออ
เออ แม่หัว แม่ว่าบักอาโกย
มื้อนี้ มื้อนี้เต็มที่แม่นบ่
คือหากเห็นเจ้าตั้งแต่ไปเฮือนคือบ่เห็นแต่ก็ไปอยู่ไสไปอยู่เวียง เป็นคนเวียงว่ะ
อืม เป็นคนเลี้ยงสัวเขา
โอ้นี่เราทุกคนเออแต่ดำงามได้เนาะ
ขอบมกขอบใจ
อืมบู๊ยสเปคเลยได้นี่ฮะ
อันนี้ได้
เนาะโตเล็กสเปคเลยได้เนี่ย
อีหลีบ่
อืม
อืม
เพิ่นมาคนลำลำๆ ไปฟิตเนสมือแรง
ไปโยกกามเด้อมือแดงเด้อไปโยกกาม
ไปยกกา ไปยกเล็กอันนั้นได้บ่ได้บ่
มันบูมขึ้น
เอาแล้วบัดนี้ขึ้นหนักได้พี่น้อง
เอากามบูมขึ้นแน่นิดนึง
อืม
หน้าตาโอเค
อืม
หนวดนี่จงอีกข้างล่างนี่ให้มันมีอีกข้างล่างนี่
มีแหละนี่แท้เมื่อวานนี่อุบนาแท้เลยสิเอ้ย
อ่า
มึงไปเอามีแท้ไว้ในห้องน้ำพี่ยังวะ
บัดนี้บ่ต้องแท้เด้อห้ามแท้เด้อ
อันเล่
บอ
แมน
เอ้ยแต่ดำงามได้เนี่ยนี่ยิ้มแล้วมันนี่นะ
ให้มันเล่น
นี่เอ๊ะ งามได้แม่นี่แหละเขาว่าเนาะไก่งามย้อนคน
ไก่งามเนาะ กูกำลังสิส่ง
คนงามได้แม่เนี่ย
อืม
เนาะ
แน่นอน
แต่เจ้า
มักต้องต้องละลนบ่ใกล้ต้นเนาะ
บ่
อืมแม่งามได้นี่นะแม่ครับ เรายังบ่มีแฟนเลยตอนนี้ฮะ
แม่ก็โสดบ่ในพังเว้าเดียเอาเล่โปรโมทแม่น้ำนี่
โสด แม่อีแม่ก็โสดมานี่แม่
อย่าสิโปรโมทแม่หลายเด้อจักหน่อยแม่สิได้แฟน
มานี่มานี่ น่ะ สวยเป็นบ่
เอาบางเอ่อคำชี้ผู้ใดว่าอันอันบอกให้ติดต่ออีแม่ให้หั่นนะ
บ่
เอาอันเพิ่นคอมเมนต์มาหั่นนะ
เอ อ แม่เบิ่งนี่
เออ บ่ต้อง
น่ะ
แล้วแล้ว
ติดต่อดอกมาโลด
เออ แม่ก็โสดพี่น้องเนาะ
เออ แม่ก็โสด
แม่โสดจักปีเลย
สิบปลายปีเลยเด้
ป้าทุกคนเลย
แม่ก็โสด ลูกก็
โสดด้น
ลูกสองคนก็โสดสามสาวบลูเบอร์รี่นี่ฮะ
ป้าอันนี้ซื้อเจนจ้าน้อง
กลับไปได้ไหม
เออน้องเจนน้องเจน
เจน เพิ่นเมื่อยนี่ <laughs> โอ้ยแม่ขอจับในได้อบัดเดียวนี่เด้อเฮาจับแขน
จับ
อ้
ซื่อๆ
มาเดียวอี
าว
กจะเป็นงามกว่าจับมาเดียว
ตาดองคือสิบ่ตกติเนาะ
จับบัดเดียว จับอันนี้ได้
จับแบบขี้เดียด
ขอจับเนี่ย
เขาไม่ได้จับนะเขายิบ
ได้ อ่าจับแบบขี้เดียดกัน
เดี๋ยวเกรงใจแม่นะ
เอ
เออ
ตีเนาะ
อเออโสดผู้นี้ตาดำนี่โสดนมแนมนี่ว่ามีป้ายแล้วบ่ทันได้ขึ้นแดง
เป็นบ้าบ่ เอาละ
เอาเลย
แม่มน้องมีแฟนแล้ว
บ่มีมีแต่พัดลมมาว่า
โอ้ว่าดีๆนะนี่เนาะ
มีแต่พัดลมพี่น้อง
ผู้น้องเน้มแบบนี้ได้ห้องบ่อยากอยู่ไก่น้องแบบกลืนกิน
อ่า
เป็นอะไรพ่อใจ
กัน
อ่า
แล้วบ่มื้อนี้นี่แดง
กลืนโอ้พอใจสุดยอดลายมวนลาย
เพิ่นอยากเป็นไอ้ายเคยเพิ่นว่าสันใดพี่ดองได้คือคักตะบะเจ้า
ก็แต่ต้องเห็ดให้ถึกใจ
เทคเจ้าต้อง take care ให้คะแนนให้เพิ่มคะแนนเอื่อยดีๆได้
นี่นะ
เสื้อบ่ได้นะ
เออเฮานี่ฮะเทคแค่ก่อน
ยิกเฮาเนี่ยเฮ้ย
เอาอีแม่จับเนี่ย
เบิ่งคัก
จะเป็นเฮาเบยอีกได้
รับหัว
บอกว่าเลยก็ได้
จะหัวอีกได้
มันบ่ได้ยิกเฮาเลยหัน
ยิกยังซะ
ยิกหัวแล้ว
สัมบ่แม็ก
ระวังไปถือขี่ว่า
สั่งบ่แม็กกับสาวพรบ่จะเป็นเฮาบ่เฮ้ยเพิ่นว่า
เป็นเฮา
เสื้อนี่ก็โอ้สุดยอดเนาะขอให้ในจักโตเป็นยังเฮ้ย
โอ้เยอะ อันนี้น้องซุกเนาะเพิ่นอันนั้นเนาะ
ทีมงานครอบครัว
เอาโปรโมท
ทีมงานครอบครัว
อินดี้พี่น้อง
แน่โปรโมท
อินดี้
ทีมงานของพ่ออินดี้เนาะเพิ่นสนับสนุนเนาะเสื้อตัวหนึงพุ่นน่ะไอ้ก้อยใส่ให้ในเด้อพุ่นน่ะเนาะเว่ลาไปหาก็ใส่ไปหาเพิ่น
แน อืม
ตอนยังบ่ได้จ่ายเงินได้นี่
โตเท่าไหร่เถอะ
ยืมมาก่อนตัวละห้าร้อย
ห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างามได้เนาะเนี่ยบั
อืม อืม
โอ้ยทาง
อีหยังอันนี้ฮะ
ของเฮาสิบ่ใช่
ซิวก็ขึ้นนี่ไปเฮ็ดหยังมานี่นอนเดึกนี่รถผู้บ่าวลายเนี่ยทุกคน
นอนเด้ อ
อืม
เบอร์หยังวะหลาเบอร์สิบบ่
คือว่าแหละเนาะ
เบอร์สิบ
เบอร์สิบ
น่าเลขพญานาคอีกแล้ว
คนมันไก่บออาโกยคนมันไก่กำลังสิมีความหักวันที่สิบสี่วาเลนไทน์
โอ้ ปา
เออ
วันที่สิบสี่เอ้ยอยากได้หยังอย่าว่าได้อยากได้ยนต์ไปโลดอยู่โบสถ์นี่อยากได้หยัง
บ่ท่านได้คืดเล
เอ
บอ
ย
อ
บออยากได้หยังเดี๋ยวนี้
แต่คืนว่าอีหยังมันมันเหมาะกับเอื่อยนี่
มันเหมาะนี่บอเบิ้งอีหยังเหมาะกับเอื่อย
มีแต่ไม่ขอนบ่
มิแต่ไม่กอดหมอเลย
ไม่ขอดนี่แหละเหมาะ
พี่เมย์เราหาหมูไข่เจ้าตลอดนะยังว่าช่วยเพิ่มคะแนนนะ
อืมแม่นี่สุดยอดเลย ปลาสามสาวนี่โสดนี่นะน้องเน้มนี่นี่เป็นสถานะเป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้บอก
สถานะกับมีพัดลมอยู่
มีพัดลมอยู่มีแน่เนอน
อืมมีพัดลมอยู่เนาะพี่น้องว้า
มีลับ
มีแพทย์มีแพทย์แล้ว
ยอกยอกอันน่ะมื้อนี้อันอยากถามความรู้สึกอันทานอากอยว่าเป็นจังไดเนาะมามาเยี่ยมส้มนะมื้อนี้
ๆมันก็ตื่นเต้นละเนาะตื่นเต้นละว้ามากับผู้สาวนี่นะ
อืม แล้วเอื้อยตะนำนี้เราหาตัวอย่างไรเพราะว่าเราอยู่แต่คู่อะไรเราเป็นเชฟได้นี่ได้
เป็นเซฟบอ
ตำ
อืม
อืมสมตำสมตำ
ตำตำตำสุ่ม
อยากกินเขาดิ
หิวเลยแม่นบ่
หิวนะ
ไป
จักหน่อย
แม่เฒ่าก็หิวเลยได้นี่ไป
มา
ไม่เท่าหิวเข่าวนี่จังหายเลยนี่
เท่าก็หิวข่าวแล้วบ่ให้ดอกไม่เท่านี่
ไม่เท่าให้ได้ฮะนาอยู่ฮะ
เออ
ใจดีนะ
บอก
เอื่อยหายบ่เป็น
ผู้ใดได้แม่แม่เป็นแม่เท่านี่ไม่ใจดีแหละใจดีสู่เสือแล้วบัด
เออ
เอื่อยหายบ่เป็น
อยากให้มากเงือบแล้วนะ
ปลาเมื่อที่หัก
เปิดโอ้ยบ่ได้
เจีย
มีแต่
เปิดกับ
แม่
ว่า
แจกแทนคือกัน
ลูกจีบบ่ติดบ่นี่ฮะสิเฮ็ดอะไรนี่ฮะ
แม่เมื่อเองเด้อแม่เด้อ
ตายกูจะเอากูไปทิมไปใช่เนาะ
อย่า
แม่เมื่อเองซะ
อย่าเด้อบักอาก้อยเฮ็ดแท้เด้อ
เดี๋ยวสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้าย
บักอาโก้ยวะนี่
บักอาก้อยเฮ็ด
ย่าน
ตลกเล่าวบักตลกเล่าวมันเอาแอ่ได้
แท้เด้อ
ย่านผู้สาวอา
นี่
บ่เว้าเว้าไปเว้ามาเนาะบ่เท่าเฮ็ดหนัง
โกยนี่ถล่มอย่างไงอยู่ถล่มเอื่อยอย่างไง
บ่เท่าอัน
อ่ะเฮาอีแล้วเนี่ย
เฮ็ดหนังสันเนาะ
อืม
อาโกย
โดย นี่ทุกคนตาดตาดฟานเนาะมันนี่
มา มาเอาเบิงวิวในตีพากันเบิงวิวในตีเฮ้ย
จีอันนะให้ อือหืองามเนาะอื้อหือ
ยังให้ตัดบะ
บ่คน อื้อหือพูด โอ้นี่แหละทุกคน มาเที่ยวลินเนาะ
ถ่ายรูปไหมนาย
อืม นางเอกเฮานี่แหละฮะ
ถ่ายรูปไหมตัดฟัน
มึงอย่าเห็นอันหน้าตาแบบ <laughs> แบบมึงอยู่ถ่ายรูปแบบมึงสิเป็นเกาหลีเลยนี่ฮะ
ลืมเกิบ
ขี่ม้า
นี่เราทุกคน
พี่น้องไอ้นี่นั่น
ขี่ม้าที่
ลืมจังใดลืมจังใด
ลืมเกิบอยู่อันตัดเนื่องบางอย่างนี่โอเค
เอาเลว
อยู่ใส่
เพิ่นขึ้นไปทาอยู่รถแล้วเพิ่นย้อนแข่งลง เพิ่นเอาเอาเกิบกิ่งหนึ่งหาขึ้นเทิงแล้วเกิบอีกกิ่งหาเอาลงลุมแล้วเพิ่นอัดประตู
เออ ไปเลยไปนี่
ไปเลย
อากาย
ยังเหลือเกิบกิ่งเดียว
งาน งานน้อยๆก็เกิบเสีย เสียเกิบแล้วพี่น้องเอ้ย
อุ้ยเนี่ยทุกคน
ท่านเฒ่าท่านแก่ลง
อ้าวสายสลิง
บ่จำสู อีแม่ยังว่าเฒ่าแล้วยังว่าลงลงลืมลืม
ทุกคนตอนนี้เรากำลังสิเดินทางกลับเนาะอยากกินข้าวเลยมันค่ำแล้ว มากันทุกคนก็แบบนี้แหละ มาเที่ยวกันเนาะคาดานนั่นแพง กลับไปก็มาสี่สิบพันร้อยกว่าสุดยอดและบัดนี้เนาะนี่บรรยากาศอยู่แถวตาดฟ้านเนาะถ่ายวิดีโออยู่ทางนั้นเห็นอยู่วิวมันคักอยู่ได้ทุกคน ขั้นตอนเสาร์นี่เป็นตาเขามาหลายนี่
ตอนนี้นี้ไม่เห็นไหมเห็นบางหัวเขามาเดือน
เออ เห็นไหมอันนี้ฮัน
แม่มาเดือนก่อนๆทำบ่เห็น
แม่
อันเดไพ่หิวข่าวนี่เด้กินน้ำผู้สาว
มาด้นละ เส้นแซบเอ้ย เราบ่เดิน ลืมเนาะ
โอ้ยอยากโซดหอนๆเลยเฮ้ยต้มยำ
ไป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 
ทิปทิป
ทริปหลวงพระบางเฮ็ดแล้วบ่
หืม
ทริปเที่ยวหลวงพระบางเฮ็ด
ยังบ่ได้ไป
ไปพร้อมกันตีถ่ายปี
ไปก็ไป
หาเงินใหม่นี่แหละไปถ่ายปีนี่
ช่วงนี้กรอบเขาใจบอกกรอบ
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ต้องเลื่อนหาหูจักอยู่
เอื้อย
ว่ามันกรอบสำได้ตัวเหยียบเบิ้ง
เอื้อยแห้งกว่านั้น
บ่มีกลัวดอกคายเข่าอยู่น้องแม่เนาะ
ขายเขาบ่ซื้อบ่เขา
เข่ายัง
ขายเขาบ่ซื้อบ่เขา
บ่บ่กินเขานะแต่ละมื้อกินยาเอาก็พอ
โอ้ยอย่าว่าอย่างนั้นเลย
นี่ได้ถ่ายรูปนี่ต้นต้นไผ่นี่งามเลยนี่
ไปค่ำเลย เพิ่นมีอีแล้วแต่ว่าโหกด
นี่ใช่เนี่ยทุกคน กลับก่อนนะเมื่อยเลยบ๊ายบาย
มันหนอกเขาในกรุงอยู่เลยเด้
นี่ใช่
เอาขึ้นปุ๊กได้เอื่อยเอาขึ้นปุ๊กอยากจะขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้าย
ปิดคลิปไปเนี่ยปิดคลิปไปเนี่ยว้าวด้วยจะคำสองคำ
ก่อนจะลาจากกันไป
เอาแหนมค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ส่องน้อมแนม Channel ในเด้อพี่น้อง ว่าพี่ไอ้เพิง
เอาเหลวอย่ามาชนก็ได้เนี่ย สบายดี
สบายดี
เนี่ยท่านผู้ชมเนาะถือว่าสบ
แล้วเสาเอ็ด
ถือว่ามื้อนี้ก็พาอากอยมาเล่นพี่น้องเอ้ย
ยายบอกเราบอกได้เองบ่จ๊ะ
แล้วบอกเลยอีกนะคะเศร้าเอ็ดรักเศร้าเอ็ดนี่ยังกะอย่างสื่อรักสื่อเศร้าเอ็ดไป
สเอ็ดหกเอ็ด
มื้อแรก
นี่แหละพี่น้อง โอ
เอ่อ้นางแปลเด็กก็มา
เอามา
อ๋ออยู่กลางที่จะอยู่กลางพี่โอ้ยพวกเต่านี่จะเป็นอ้าวตายแล้วอีแม่อีแม่วางตาลงสิโต๊ะ
จับมือนะ
เนี่ยอืม
อ่าพี่น้อง
อาทายทายหู
มาหอนีน้องแนมกา
นี่แหละสบายดีตาดฟานพี่น้อง
อ่ะสิปิดคลิปเลยได้สบายดีตาดผ่านมาซะ
มาปิดคลิปไอ้ที่มาปิดคลิปก่อน
เออ นี่แหละทุกคน
มากูฟัง
มากับค่ำแล้วเนาะเพราะว่า
เอาไปที่คอยสิทายให้ไปไปปิดคลิปจ้ะ
น้อง น้องแนมกับไอ้ข้ามซีไอ้ตาดำไอ้เพิงอีแม่กสิพากันขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้
เนาะ
ก็ก่อน
อ
เพราะว่ามันอันนั้นแหละเนาะสิค่ำแล้ว
อื่นเนาะ
แม่น
เออ
ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอันน่ะคลิปนี้เนาะก็อันนี้สำหรับ FC อากอยเพื่อสุขุสุคนเนาะก็ครับซีก็ขอฝากอ่าซ่องน้ำเนาะให้เชียว
แมน เออ
อืม
อ่า
เอา
ฝากได้
ฝากกด
ตาดำตาดำ
ซ่องกด Subscribe ให้ซ่องคำซีนะพี่น้องเด้ออ่าพิมพ์เข้าไปเข้าไปว่าคำซีบันเพนพี่น้องแล้วก็ฝากกด Subscribe
ภาษาไทยเด้อพี่น้อง
แล้วก็น้องแนม
ให้เด้อเป็นภาษาไทย
น้อมแนม Channel ภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยังยังอันให้ไอ้เพิงเล่าผากกดไลค์กดแชร์อยู่คนติดตามขึ้นหลายหลายขอบใจเด้อพี่น้องเด้อคนติดตามขึ้นที่ห้าโล
พวกเขาทั้งสามสี่คนสิได้กล่าวคำว่า
ขึ้นไรบ่
สบายด
สบายดี
ี
สบายดีทุกคน
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยขาดองตกแล้วตายแล้ว